สรุปประเด็นข่าวสารก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับประจำช่วงเที่ยงนะครับนักลงทุนครับย้อนกลับไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์กันก่อนเลยว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดบวกไป 0.37% S&P 500 ปิดลบ 0.47% แล้วก็ NASDAQ นี่ปิดลบหนักสุดๆเลยครับ 1.35% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกไปนะครับในวันอังคารแต่ว่า NASDAQ กับ S&P 500 ปิดในแดนลบติดต่อกันเป็นวันที่ 4 หลังจากมีรายงานว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐร่วงลงอย่างหนักในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนนั้นวิตกกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจ Conference Board ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยเศรษฐกิจได้มีการเปิดเผยผลสำรวจระบุว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐนั้นปรับตัวลงสู่ระดับ 98.3 ในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2567 จากระดับ 105.3 ในเดือนมกราคมและก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 102.3 สะท้อนให้เห็นเลยว่าผู้บริโภคนั้นมีความกังวลมากขึ้นว่าเศรษฐกิจนั้นจะได้รับผลกระทบจากนโยบายต่างๆของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับมาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันนะครับนักลงทุนว่าเป็นอย่างไรบ้างเมื่อคืนนี้ก็เทกระจาดหลุดระดับ 70 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดตัวร่วงลงกว่า 2% ในคืนวันอังคารเนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐและเยอรมนีทำให้นักลงทุนวิตกกังวลว่าอุปสงค์พลังงานนั้นอาจจะชะลอตัวลง นอกจากนี้นะครับราคาน้ำมันก็ยังถูกกดดันหลังจากมีสัญญาณบ่งชี้ว่าการผลิตน้ำมันในหลายประเทศนั้นมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งก็คือตัวเลขของอเมริกานั่นแหละครับ และหลังจากนั้นนะครับนักลงทุนก็มาผสมกับตัวเลขที่รายงานโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติของเยอรมนีรายงานว่าตัวเลข GDP ของประเทศเยอรมันหดตัวลง 0.2% ในไตรมาสที่ 4 ประจำปี 2567 ที่ผ่านมา นักวิเคราะห์กล่าวนะครับว่าแผนการปรับขึ้นภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐมีความกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อซึ่งอาจจะส่งผลให้เฟดนั้นตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับสูงและก็จะส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและความต้องการการใช้น้ำมัน นอกจากนี้ราคาน้ำมันนั้นยังได้รับแรงกดดันจากความเป็นไปได้ที่จะมีการทำข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนซึ่งหากว่าประสบความสำเร็จนั้นก็จะทำให้มีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียและก็จะส่งผลให้ปริมาณน้ำมันในตลาดนั้นมากยิ่งขึ้นด้วยครับ รัสเซียนะครับเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับที่ 3 รองจากสหรัฐและก็ซาอุดิอาระเบีย และก็เป็นสมาชิกของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน และก็ชาติพันธมิตรอย่าง OPEC Plus แม้ว่าจะมีการรายงานนะครับว่าอิรักซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับที่ 2 ของ OPEC และก็บริษัท BP นะครับได้มีการลงนามในข้อตกลงเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำมันและก็ก๊าซเพิ่มขึ้นอีก 4 แห่งในเมืองเคอร์คุก โดยขณะนี้อิรักนั้นกำลังรอการอนุมัติจากตุรกี เพื่อที่จะเริ่มการลำเลียงน้ำมันจากภูมิภาคเคอร์ดิสถานของอิรักอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่าเจอกับข่าวที่เข้าสู่ด้านลบกันไปนะฮะของราคาน้ำมันดิบ ตามที่เราได้แจ้งเอาไว้นะจุดครับ กรณีหลุด low ตรงนี้ ราคาเนี่ยไหลนะฮะมีโอกาสจะไหลแรงเลยเพราะถือว่าเป็น pattern ตามเทคนิคที่สมบูรณ์แบบแล้ว ถามว่าโดยปกติแล้วเวลาที่หลุดจาก pattern ตรงนี้คุณมันจะลงได้อีกไหมระยะทางนะฮะเอ้าเดี๋ยวนะครับ ระยะทางโดยปกติก็มักจะมีแนวโน้มเทียบเท่าตัวนี้ครับ เรามาดูกัน ว่าเทียบเท่าไหมหรือว่าใกล้เคียง เดี๋ยวผมขอเอาตัวเส้นตรงนี้นะครับ มาแปะไว้ที่ตรงนี้ อย่างเมื่อคืนนี้ลงมาถึงบริเวณนะครับ 68.7 ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียง เกือบแล้วครับ pattern กำลังจะสมบูรณ์พอดี วันนี้อาจจะมีลุ้นในการปรับฐานหน่อย แต่ถ้าถามว่าจะกลับขึ้นยอดเดิมได้เลยไหมครับ จากที่เขาลงมาเมื่อคืน เขาลงเพราะเป็นเรื่องของเทคนิคและบวกกับข่าวสาร ดังนั้นการขึ้นจะขึ้นตามเทคนิคอย่างเดียวยากครับ ต้องมีข่าวมาสนับสนุนให้กับราคาน้ำมันดิบถึงจะสามารถขึ้นได้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็คงต้องพูดตรงๆว่าหน้าบายลำบากแล้วนะ ต้องหาแนวทางในการแก้ไขแล้วนะครับนักทุนอย่าปล่อยผ่านนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ข่าวสารของราคาทองคำกันบ้างครับทุกท่าน สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารนะครับ เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไร จากการที่ราคาทองคำพุ่งขึ้นแต่ระดับที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในวันจันทร์ ขณะที่นักลงทุนนั้นจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาเพื่อการใช้จ่าย ของส่วนบุคคลหรือว่าตัวเลข PCE นี่คือสิ่งที่สำนักข่าว InfoQuest รายงานมาครับ และต่อมาครับเสริมอีกสักนิดหนึ่งครับนักลงทุนครับ เรามาดูข่าวตัวนี้กันดีกว่าครับ รายงานโดยสำนักข่าว InfoQuest นะครับ เป็นบทวิเคราะห์ ของทาง GCAP Go ครับ นายชัยวัฒน์สามัคคีนิต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GCAP จำกัด เปิดเผยถึงภาพรวมความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในปีนี้ ว่าทิศทางราคาทองคำในตลาดโลก รวมไปถึงราคาทองคำในประเทศไทย ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปทำนิวไฮที่ระดับสูงสุดที่ 3,000 ถึง 3,150 ดอลลาร์ โดยมีปัจจัยสนับสนุนสำคัญนะครับจากการกลับมาดำเนินนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เน้นในเรื่องของสงครามการค้าและก็มาตรการกำแพงภาษีทำให้มองได้ว่าจะเกิดผลกระทบต่อตลาดทองคำต่อจากนี้ก็คือในระยะแรกครับจะส่งผลต่อความวิตกกังวลของนักทุนในตลาดซึ่งในช่วงระยะนี้จะทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้น ภาวะดังกล่าวเป็นสิ่งที่ตลาดเผชิญอยู่ในปัจจุบันเลยครับ นอกจากนี้ GCAP Gold นั้นยังคงแนะนำให้นักทุนติดตามนโยบายหรือว่ารอดูผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในไตรมาสที่ 2 ทั้งนี้ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นยังเป็นปัจจัยสนับสนุนราคาทองคำ ก็จะมีในเรื่องของความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ครับที่อาจจะไม่ได้จบลงง่ายๆแต่อันนี้ผมขอเพิ่มประเด็นนิดนึงนะฮะ รัสเซียกับอเมริกามีแนวโน้มจะตกลงกันได้ และก็เมื่อวานนี้รายงานล่าสุดครับว่าผู้นำของยูเครนซึ่งก็คือคุณเซเลนสกี้ได้ตกลงแล้วนะครับในเรื่องของการให้ทรัพยากรธรรมชาติกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับผมได้ทำการนะครับเข้าไปตรวจสอบข่าวสารจากทาง TNN World แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูประเด็นตรงนี้เสริมสักนิดหนึ่งครับเราจะได้ติดตามว่าสถานการณ์การเจรจาเรื่องของสงครามนั้นเป็นอะไรอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะครับนี่มาดูตรงนี้หน้าฝั่งนี้ครับต้องใช้เพจของ TNN World นะครับทรัมป์เตรียมขายบัตรทองอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับนี่ผมรู้ว่าเซเลนสกี้นั้นจะมาวันศุกร์และก็อยากจะเซ็นข้อตกลงกับเราแต่ผมก็อยากจะซื้อแร่ของรัสเซียด้วย rare earth ที่มันดีจริงๆโอ้พูดง่ายๆก็คือว่าโอ้นี่ผมจะเอาหมดเลยนะครับเนี่ยใครขายให้ผมผมพร้อมรับหมดไม่ว่าจะเป็นรัสเซียที่บอกว่าเรามีแร่ธาตุหายากนะหรือว่า rare earth และก็เรายังมีในส่วนของตัวอลูมิเนียมด้วยที่สามารถส่งให้กับสหรัฐอเมริกาเพิ่มเติมได้อีก น่าสนใจจริงๆครับ แหล่งข่าววงในเผยว่ายูเครนยอมรับข้อตกลงแลกเปลี่ยนแร่ธาตุหายากกับสหรัฐอเมริกาแล้วครับ รายละเอียดบอกว่าอะไรครับคุณผู้ชมครับมาดูตรงนี้กันดีกว่า แหล่งข่าวที่มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับเรื่องนี้ได้มีการเปิดเผยว่าทางการยูเครนและสหรัฐนั้นได้ยอมรับข้อตกลงเรื่องการแลกเปลี่ยนแร่ธาตุหายากของยูเครนกับความช่วยเหลือด้านความมั่นคงของสหรัฐซึ่งเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายนั้นได้พูดคุยแล้วก็ต่อรองกันมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้กลับมารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐและก็มีแนวคิดที่จะให้ยูเครนนั้นแลกเปลี่ยนแร่ธาตุหายากในประเทศของตัวเองแลกกับความช่วยเหลือด้านความมั่นคงของสหรัฐครับเพราะว่าทรัมป์นั้นไม่ต้องการให้ยูเครนได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐแบบฟรีๆอีกต่อไป ซึ่งในตอนแรกนะครับโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับประธานาธิบดีของยูเครนนั้นยังไม่ยอมตอบตกลง เพราะว่ามองว่าทรัพยากรธรรมชาติในยูเครนมันมีมูลค่ารวมกันมากกว่า 5 แสนล้านดอลลาร์ ขณะที่ความช่วยเหลือที่ยูเครนได้รับจากสหรัฐนั้นมันไม่ได้มีค่าเท่ากันเลยนะฮะ แถมข้อเสนอของทรัมป์ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมารับประกันความปลอดภัยของยูเครนด้วย รวมทั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางเซเลนสกี้และทรัมป์ได้มีการกล่าวโจมตีกันไปกันมาครับก็ยิ่งทำให้ข้อตกลงเรื่องนี้เป็นไปได้ยากขึ้นแต่ทางสหรัฐก็พยายามกดดันยูเครนให้ตอบตกลงแบบเร็วที่สุดจนสุดท้ายเรียบร้อยตกลงแล้วนะครับและก็เดี๋ยวในอนาคตคาดว่าจะเดินทางมายังสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับเพื่อเซ็นข้อตกลงกัน บางคนถามว่าทำไมยูเครนยอมง่ายจังเลยคุณครับโอ้นางชุนครับถ้ายูเครนไม่ยอมสหรัฐยูเครนน่าจะจบสงครามไปนานแล้วล่ะครับที่ยังยื้อกับทางฝั่งของรัสเซียได้นานหลายปีนะก็เป็นเพราะว่านาโต้กับอเมริกาคอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนี่แหละครับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนี่คือพูดง่ายๆคือเหมือนกับเป็นการมัดมือชกอย่างหนึ่งนะถ้าพูดเป็นสำนวนบ้านเราครับอ่ะอันนี้คือการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเลยส่วนเรื่องราวในตะวันออกกลางนั้นยังไม่ได้มีอะไรจริงๆครับทุกท่านตามข่าวสารทันใช่ไหมและสรุปตกลงทองลงเพราะอะไรนะคุณทองลงเพราะเป็นการเททำกำไรเป็นการเคลื่อนย้ายกระแสเงินทุนจากตลาดหุ้น เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเรื่องของทองคำแบบละเอียดแต่ถามนักทุนตอนนี้ก่อนทุกคนตามทันนะครับใครตามทันพิมพ์คำว่าทันให้ผมหน่อย และฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับต่อไปจะคุยเนื้อหาของทองคำและจะสรุปแนวทางทองคำให้ฟังครับขอบคุณครับ